ล่าสุดก็มีความชัดเจนนะคะ ทั้งจากคุณภูมิธรรม คุณอนุทิน แล้วก็จากคุณแพทองธาร แต่ชัดเจนไปในทางเดียวกันหรือเปล่า มันก็เหมือนกับว่าต้องตกผลึกมาในทางเดียวกัน
อืม
ตามที่ทางกฟผ.หรือทางมหาดไทยเขาว่าไว้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
อือฮึ อือฮึ
ว่ากฟผ.ตัดไฟได้ตลอด เพียงแต่ต้องมีข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงมารองรับ
อืม ใช่
เพราะพูดง่ายๆเขาก็มีหน้าที่ทางเทคนิคนั่นแหละ
อืม
ตามสัญญาเนี่ยมันเขียนไว้ว่าการจะจ่ายไฟเนี่ยจะมีเงื่อนไขถ้าจะหยุดจ่าย ก็ต่อเมื่อประเทศเรามีปัญหาพลังงาน
อืม
หรือว่ามีการไม่จ่ายค่าไฟอันนี้ปกติ
อือฮึ อือฮึ
สามก็คือถ้ามีการเอาไฟไฟไปใช้ในเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะคะ
ในทางที่อืม
ล่าสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมก็ก็ได้ออกมา ยืนยันนะคะว่ากฟผ.เนี่ยงดจ่ายไฟฟ้าได้หากเห็นว่าการใช้ไฟฟ้านั้นกระทบต่อความมั่นคงของชาติ อันนี้เขาก็อ้างอิงข้อหนึ่งเป็นเงื่อนไขที่ระบุอยู่ในสัญญานะคะ คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงว่าทำไมมันมีการโยนกันไปโยนกันมาเนี่ย ก็คุณภูมิธรรมเองก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่สบายใจที่มีการโยนกันไปมา ว่าไม่สั่งมาแล้วทำไม่ได้ อีกฝ่ายบอกยังไม่รู้ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งที่มีข้อมูลสืบทราบได้ว่ามีปัญหา
อืม
ให้สั่งสมช.เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุย และยืนยันว่ากระทบความมั่นคงจริง ที่จริงไม่ต้องให้สมช.ชี้ คุณภูมิธรรมว่าอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าจริงๆแล้วต้องชี้หรือไม่ แต่ล่าสุดในที่สุดคุณภูมิธรรมเองเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากเป็นรองนายกนอกจากเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยนะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าจะสั่งการสมช.ให้แจ้งกฟผ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตัดไฟทันทีไม่ใช่รอและโยกไปโยกมา
อืม
คราวนี้ไปฟังทางคุณอนุทินบ้างเนี่ยคุณอนุทินเองเนี่ยก็ก็บอกว่าก็อ้างอิงตามการประชุมเมื่อวานนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการประชุมกันโดยทางสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยเลขาธิการสมช.คุณชัดชัยเนี่ยนะคะ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ก็ได้มีการประสานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องของทางมหาดไทยก็รู้สึกจะมีท่านปลัดหรือว่ารองไปเนี่ยนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้ไฟตามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ส่งมาให้กับทางกฟผ.
อืม ซึ่งแน่นอนอันนั้นเป็นหน้าที่ของ
เขาจะประสานเป็นหน้าที่ของใช่
หน่วยงานความมั่นคง สมช. นะที่ต้องเกี่ยว
ค่ะสมช. เนี่ยจะประสานให้หน่วยงานที่มีข้อมูลอยู่ตรงเนี้ยนะคะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดและนำเสนอในภูมิธรรมอ่ะเมื่อกี้โบพูดข้ามไปขั้นหนึ่งสมช.ต้องไปรวบรวมข้อมูลเสนอคุณภูมิธรรมก่อนนะ
อือฮึ
ในฐานะอะไรในฐานะประธานสมช.
ใช่ อ่าฮะ
แล้วคุณภูมิธรรมอ่ะก็ถึงจะค่อยมีข้อสั่งการมาว่าอย่างไรก็คือน่าจะเป็นแนวความเห็นนะคะอาจจะไม่ใช่ว่าคำสั่ง
อือฮึ ใช่ อือฮึ
แต่แค่เป็นความเห็นก็ทำได้แล้วนะถ้ามีความเห็นบอกมาว่าตรงพื้นที่นั้นเนี่ยมีการใช้ไฟ
ค่ะ
ที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ทำหนังสือแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขาก็ตัดได้เลยนะคะ
อืม
คุณอนุทินตอบคำถามผู้สื่อข่าว เขาถามว่าเมื่อมีขั้นตอนเนี่ย ถ้านายภูมิธรรมอนุมัติมาจะสามารถหยุดจ่ายไฟได้เลยใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าถูกต้อง จะต้องมีการสั่งการที่มีกฎหมายรองรับ นะคะ พร้อมกับย้ำว่าสมช.ได้ระบุว่าจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างและจะนำเสนอนายภูมิธรรม ทั้งหมดนี้ต้องมีการสั่งการลงมาเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ผู้สื่อข่าวก็ถามเจาะเลยค่ะว่าถ้ามีการหยุดจ่ายไฟในวันนี้จะเป็นการหยุดจ่ายไฟในพื้นที่ใด ตรงนี้สำคัญนะเพราะคุณอนุทินก็บอกว่าก็ตามรายงาน
อืม ใช่ๆ
ถูกไหมจะจะหยุดจ่ายตรงไหนก็ต้องตามรายงาน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายงานหรือคำสั่งใดเข้ามา คำสั่งรายงานที่ว่านั้นก็คือรายงานจากสมช.นั่นแหละ ว่าตรงพื้นที่ไหนบ้างที่มีปัญหาเขาจะได้สับสวิตช์ได้ถูกจุดนะคะ ผู้สื่อข่าวถามนะคะ
อืม
ช่วงท้ายเนี่ยมีการถามว่ากรณีที่นายภูมิธรรมระบุว่าจะมีการหยุดจ่ายไฟในพื้นที่ภายในวันนี้นะคะ คุณอนุทินทราบเรื่องหรือยัง คุณอนุทินบอกว่ายังไม่เห็นรายละเอียด ก็ต้องมีการแจ้งมาทางกระทรวงมหาดไทยและกฟผ.พูดง่ายๆนะ มันไม่ใช่การแจ้งกันผ่านสื่อพี่กระเป๋า
อืม มันมีระบบสั่งการของเขา
มันต้องมี เอกสารรองรับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะช้านะคะ พิมพ์หนังสือใช้เวลาไม่กี่นาทีนะ
อะฮะๆ
แต่ว่ามันควรจะทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแหละ
อือฮึ ๆ
วันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์มันเหมือนไฟลนนิดนึง
ค่ะ
แล้วล่าสุดก็ไฟลนไปถึงนายก นายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอากับอาการกัน ให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.ในเรื่องการจ่ายไฟนี้นะคะอ่ะขอไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ
อะฮะค่ะ
จุดยืนของรัฐบาลเป็นยังไงคะเพราะตอนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็โยนมาที่สมชสมชก็ กำลังลังเลลังเลดู
จริงๆไม่ไม่มีความลังเลนะคะ เมื่อกี้ที่พูดในคอรมอดิฉันก็ไม่มีความลังเลเกิดขึ้น ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าโอ้ยยังไงต้องเราต้องเราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบ ต่อคนไทยมากมาย ต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอ่อมีความที่ เห็นใจ แล้วก็เรียงลำดับที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดปัญหาที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเจอเองเนี่ยหนักหน่วงนะคะ กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลยค่ะ
ยามันสามารถสั่งได้ทันทีใช่ไหมคะ
ได้ทันทีค่ะ ได้ทันทีค่ะ
ต้องมีการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ ยังไงไหมคะ
ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนค่ะ แล้วก็คงไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจัง เป็นเรื่องระดับระดับชาตินะคะ เรื่องที่จริงแล้วทุกประเทศ concern มากๆในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับได้แล้ว เราไม่ดำเนินการใด ๆ ก็ เราก็จะเสียความน่าเชื่อถือค่ะ
กังวลจะเจอตออะไรไหมคะตรงนี้
ไม่กังวลค่ะ
ท่านภูมิธรรมได้ลงนามให้ทางกฟภยังคะที่เห็นเมื่อเช้าบอกท่านจะลงนามแล้วส่งให้กฟภ
ท่าน ก็สั่งการแล้วครับ
กฟผ
สั่งการแล้วแล้วก็จะรีบประชุมสภาความมั่นคงตามคำสั่งท่านตามบัญชาท่านนายก
เราได้ขีดเส้นไหมคะว่าจะสามารถตัดไฟได้วันไหนคะ
นี่ลง
วันนี้ได้เลยค่ะ ก็ถ้าคุยแล้วก็ถ้ามันชัดเจนแล้วก็วันนี้ได้เลยค่ะ
อืม
ที่นายกบอกวันนี้ได้เลยคือวันนี้ตัดไฟใช่ไหม เห็นถึงความลนไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
คือโบจะบอกว่า
คืออาจจะข้ามขั้นตอนในการอธิบายไปนิดหนึ่งหรือเปล่าว่าเอ้ยถ้าถ้ามีข้อมูลมาพร้อมก็ถึงจะตัดไฟได้เลย
ใช่จริงๆในช่วงหนึ่งท่านนายกก็บอกนะคะว่าถ้าถ้ามันชัดเจนแต่ท่านก็ใช้คำแปลกๆถ้ามันชัดเจนเรื่อง
อืม ใช่
border เรื่องอะไร border คือชายแดนนะ
เออ
คิดว่าหมายความว่าถ้ามันชัดเจนว่าแก๊ง call center ตั้งอยู่ตรงไหน
อืม
ก็ตัดได้เลยก็หมายความว่าสมชต้องแจ้งกฟผ
ใช่
ว่ามันอยู่ตรงไหนเขาจะได้ตัดในจุดที่ถูกต้องเพราะตอนนี้เขาส่งอยู่ห้า
อือฮึ
location ส่งอยู่ห้าพื้นที่
อ่าในบริเวณใกล้ๆนั่นแหละ
จะตัดตรงไหนอ่ะมันไม่ได้มีอยู่แก๊ง call center ไม่ได้มีอยู่ในทั้งห้าพื้นที่ก็คือต้องเอาข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงเนี้ยไปไปแจ้งนะคะ
ใช่ใช่ จริ ใช่ คือคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของพื้นที่วันนี้เหมือนเหมือนคุณภูมิธรรมประชุมกับสมชในช่วงเมื่อบ่ายสามโมงวันนี้ก็มีการพูดระบุพื้นที่อยู่นะว่า
อืม มันมีอยู่แล้วเออ
อาจอาอาจจะต้องตัดครึ่งหนึ่งใช่ไหมที่ระบุ
ไอ้ครึ่งหนึ่งอ่ะเขาพูดเมื่อวาน
เมืองชเวโกโกอะไรสักอย่างของเขาอะ
จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยที่เขาพูดเรื่องการตัดไฟครึ่งหนึ่งบอกไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงครึ่งแบบไหนนะคะ
อืมอืม
ไอ้การตัดไฟเนี่ยมันมีการตัดแบบตัดตัดปล่อยปล่อยด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เพื่อเป็นการขู่อะไรแบบนั้นน่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะ เราจะได้ประโยชน์ ก่อนการตัดไฟมากกว่านี้
อืม
ขั้นตอนที่ถูกต้องก็คือทางหน่วยงานความมั่นคงแจ้งทางการไฟฟ้า
อืม
การไฟฟ้าต้องไปแจ้งบริษัทคู่สัญญาว่าเอ้ยมีเหตุการณ์นี้อยู่ว่ายังไง
อืมอืมอืม
เขาจะยืนยันมายังไงก็ตามเราอิงข้อมูลของเรา
อืม
อีกทางหนึ่งคือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยซึ่งจริงกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรง
ก็ต้องประสาน
ต้องประสานกับรัฐบาลเมียนมา
อืม อืม
ว่าเราพบ ว่ามีการกระทำแบบนี้และเราเตรียมจะตัดไฟนะ
อ่าฮะ
คุณสามารถจัดการพื้นที่ของคุณได้ไหม
อืม
ถือเป็นการขู่นะถ้าทุกอย่างดำเนินการตามกระบวนการการขู่เนี้ยจะมีความหมาย
อืม
แล้วรัฐบาลทหารเมียนมาอาจจะไปจัดการอาชญากรรมในพื้นที่นั้นหรือต่อให้ไม่จัดการก็ถือว่าเราได้ขู่แล้วแล้วเราก็ตัด
อืม คือ คือการแจ้งให้หน่วยงานราชการหรือรัฐบาลของเขาเนี่ยดำเนินการก่อนคือการเป็นการบอกว่าคุณจัดการของคุณก่อน
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ทำ
ถ้าคุณไม่ทำ
ถ้ามันมีผลกระทบกับเราเราก็ต้องทำ
เราตัดไฟใช่ประโยชน์ของการขู่ก่อนก็มีหลายสถาน
อ่า
หนึ่งก็คืออ่ะมีข้อมูล backup ไม่เสียความสัมพันธ์
อืม อือฮึ
แล้วก็ยังอาจจะไปจัดการปัญหาที่ต้นตอได้
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เหมือนเป็นการรวบรัดตัดตอนถูกไหม เพราะว่า
อืม
ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำมาตั้งแต่หกเดือนที่แล้วอ่ะ จะมาทำวันนี้ทุกอย่างในวันเดียวเลยอ่ะ ก็คือแจ้งกฟผ.ให้รู้ว่าพื้นที่ไหน
อืมอืม
แล้วก็ตัดเลย
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเสียโอกาสนะ ในการที่ทางโน้นจะจัดการบ้านตัวเอง
อืม
พอเราตัดแล้วก็คือจบแล้วนะ
ใช่
แก๊ง call center ก็ปั่นไฟใช้ต่อได้เองโดยที่รัฐบาลทหารเมียนมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องรีบจัดการอะไรอีก
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ อืมอืมอันนี้มันคือเรื่องนี้มันก็กลายเป็นว่ามันก็
อืม
อ่าจริงๆมันก็เป็นประเด็นที่เหมือนกับเป็นไฟบังคับเนาะให้ให้เรียกว่าสองประเทศต้องมาพูดคุยกันในบริบทที่เข้มข้นมากขึ้นในเรื่องของการจัดการกับปัญหาแบบระดับ
ใช่
รากเลยอะ
ค่ะ
ลงไปที่ระดับรากของปัญหาเลยอะ
คราวนี้วันนี้ถ้าจะถามว่ามันอยู่ในบรรยากาศของการชี้นิ้วเนอะ
เออ อือฮึอือฮึ
ว่าใครผิดใครผิดใครผิด
อืม
เราตัดให้ทีละตัวนะกฟผ.ไม่ผิดนะ
อืม
กฟผ.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ขายไฟตามมติครม.
อืม
มติครม.ที่ให้ขายไฟตรงนั้นน่ะนะเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อือฮึ
แล้วการที่ถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยตามเงื่อนไขสัญญาก็ต้องมีข้อมูล ที่ยืนยันได้
อืม
ข้อมูลที่ยืนยันได้ไม่สามารถเอาได้จากสื่อมวลชนนะคะ ก็ต้องเอาจากหน่วยงานความมั่นคง ถ้าเขาตัดโดยไม่มีข้อมูลตรงนี้
อืม
เขาถูกฟ้องได้ มันก็จะเข้าเคสคล้ายๆกับเหมืองทองอัครา
อ่า
ที่มีการลัดขั้นตอนอยากเร็ว
อือฮึ
เราก็สุดท้ายก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
เกิดปัญหาอืมใช่
แล้วขั้นตอนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ยืดเยื้อนะ ถ้าเกิดว่าจะมีการแจ้งกับกฟผ.กฟผ.เนี่ยทำหนังสือถามโน่นนี่นั่นไปตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืมอืม
ก็ไม่มีคำตอบ
จากฝ่ายความมั่นคง
ไม่มีคำตอบจะให้เขาตัดตรงไหนอะไฟอะ
อืมอืม
อ่า อันเนี้ยเพราะฉะนั้นกฟผ.เนี่ยตัดไปเลยไม่ได้ทำอะไรผิด